สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ Minecraft BasicLife Part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่
4 แล้วนะครับ วันนี้เราจะลงนรกไปลงนรกกันนะครับ
แต่ของสำคัญก่อนบอกเลย
Yeah slow เอ้ย แต่เริ่มแล้ว
บอกแล้วว่าเจอเกส
เอ้ยนี่คือ โอ้ว้าไม่แล้ว
เดี๋ยวจะไปช่วยพี่ใหม่แล้วเราจะไปช่วยแล้ว
ว้าวไม่
ว้าวสร้างบ้านก่อน
เว้ยพอแต่ขอเวลาตั้งหลักแป๊บนึง
ทำไมแหลก
วืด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 ชิง โอ้ย โอ้ยใครมาเอา obsidian มาวางไว้ตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะ
มันจะมี ถ้าไม่ใช่คนที่นี่น่าจะเป็นใครที่ไหนได้อีกล่ะ
โนบอย
บ้าแล้วไม่ เฮ้ย
ว้าว
ไม่ได้กินแค่หรอก แหล่
เรากำลังสร้างบ้านให้อยู่เนี่ย
ต่อสู้กันเลย
เข้ามาเลย เอ้ย
ไม่คนนี้
การต่อสู้กับ นี่คือการสาธิตการต่อสู้กับ
โอ้
เกสนะครับ
ตามมา
แล้วก็ EXP ก็เป็นของตกไปของคนที่ยืนอยู่รออยู่ข้างล่างนะครับ
เพราะเรา
การสู้กับเกรสนะครับ เราสามารถตบลูกไฟเกรสคืนไปได้ แล้วก็เอาธนูยิงใส่เกรสได้ เอาดาบฟันใส่เกรสได้ เกรสรับความเสียหายทุกอย่างนะครับ
มันเป็นหลับนะ
เดี๋ยวลาวาก็โดนไม่ใช่เหรอ แต่น้อยมาก
มา
มากมาก
ขอยิง
มันไม่ได้เสียหายเพราะลาวาแต่มันเสียหายเพราะไฟแต่หากรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น และนี่ก็คือนรก
มาช่วยกันสร้างบ้านหน่อยดิ
กระโดดลงไปเลยพี่ใหม่
น้องไอก่อน พี่ใหม่จะเราจะมาตามหาดันเราจะมาตามหา ใน ปราสาทในนรกกันนะครับ
ยากพี่ใหม่
เราเถอะหน้าขอแค่มีคนหนึ่งรออยู่ที่ปากทางออกไม่มีทางหลงทางชัวร์
งั้นเราเอง
โอเค
เพราะเรากำลังสร้างบ้านอ่ะ
พี่ใหม่ที่นี่นะเรากับพี่ใหม่จะผจญภัย
อ่าฮะ
พี่ใหม่อยู่ไหน
โอ้ยแย่เกือบตกลาวาตายแล้ว
พี่ใหม่อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ อยู่ที่มาอยู่นี่
พี่ใหม่เห็นเราไหมล่ะ
ไม่เห็น
เรียบร้อย สร้างเสร็จพอดี
โอ้ยแย่
เดี๋ยวไปหยิบของก่อน
เฮ้อ
มาเราจะออกไปทางไหนดีไปทางนี้แล้วกันนะ
แล้วกลับไปก่อนนะเพราะเราไปหยิบของ
ไปทางนี้ระวังอย่าตกลาวาตายแล้วน้องไอ
ไม่
yes อ้าวไม่ทำไมไม่ตายอีกอะอุตส่าห์ผลักแล้ว เอ้ยไม่ใช่ ยังไม่ได้ผลักเลย โอ้ยแย่อย่ามาทางนี้
ทำไมหรอ
มันเป็นลาวา โอ้ยแย่ซอมบี้พิกแมนนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตร และก็ศัตรู ถ้าเราไม่ตีมัน มันก็ไม่ตีเรานะครับ
แต่ถ้าเราตีมันมันจะหมาหมู่
แต่ถ้าเราตีมันแม้แต่ตัวเดียวมันจะเรียกเพื่อนมาสหบาทาใส่เราเลยนะครับ สหบาทา รวมมิตรประชาทันอ้วก
ว้าวว้าวตุกตุกตุก
พี่ใหม่ไปไหนแล้ว
นี่เราเดินทางวนหรือเปล่านะพี่น้อง
เราเดินทางสูงขึ้นนะ แยกกันหาแล้วกันใครหาเจอก็ช่วยบอกแล้วกัน
อ่าฮะถ้าเดี๋ยวเราแยกกันหาไวกว่า
ส่วนเราก็สร้างบ้านต่อ
ถ้าหาเจอแล้วเรา
แต่ถ้าของเราพังเราขอกลับ
เป้าหมายก็คือเราต้องไปล่าแบลสเพื่อเอาไปทำที่ทำยานะคะ
อย่ามันแค่สด
โอ้ข้ามไปไม่ได้เลยฮะ แล้วมันอะไรอยู่ในนรกอะกรวดเหรอ แล้วเราก็ต้องระวังเกรซที่ร้องออดออดแอดแอดอยู่ตลอดเวลาด้วย แบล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 
มานรกที
กะหลงทางใช่ไหมน้องไอ
ไม่ แต่ว่าจอบเราพัง
อย่ามาซึนน่ะ
จริงๆจอบเราพัง สงสัยต้องเดิน
เอาพังแต่ต้นเลย
ก็หินนี่นา
มันมีของดีอยู่รู้แล้ว
อ่าฮะ
พี่ใหม่เคยเห็นซอมบี้พิกแมนแบบนี้ไหม มันตกพื้นแล้วเจ็บแล้วมันวิ่งมาตีเรา
เอิ่ม
อันนั้นเขาเรียกว่าสุดยอด
นี่มันคือกรวดใช่ไหม
เราเรียกว่าซอมบี้
ซอมบี้ผ่าน แล้วมันมีจริงๆหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มี แต่ถ้ามีก็แย่
ถ้ามีจริงซอมบี้ผ่านเนี่ย ซอมบี้พานใส่คน ซอมบี้พานแมน
เรามีขับผ่านดี เราจะมา
โอ้หาไม่เจอเลยอ่ะ
ออกมา
เฮ้ย โอ้
เอาใหม่ในนั้นมีใคร
เออ ว้าว
เราจะกลับที่บ้าน
เฮ้ย เอ้ยไม่โดนไม่โดนเข้ามาเข้ามา เอ้ย
ใช่เรากลับมาบ้าน
เข้ามาเข้ามาเอ้ย ไม่โดนเหรอ เอ้ยไม่โดน เอ้ย
ไม่แมวที่หนู
ช่วยพี่ใหม่ด้วยใครก็ได้มานรกก็ช่วยพี่ใหม่ที
ที่ใหม่ที่มีมาหาเราไม่ไหม
นายอิงกดฮะอย่ากลับพี่ใหม่จะ
ได้เลย
เรียบร้อย
เย้ ที่นี่ที่ไหน
พี่ใหม่หันมาข้างหลังเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
ไป
อ๋อ
ว่าบ้านอยู่ข้างบนนะ
โอเคดูเหมือนว่านรกเราทำไม่สามารถทำอะไรได้ฮะ
ค้าง
เออค้าง
เฮ้อ
ไม่ค้าง
อ้าว งั้นเราค้างคนเดียว
น้องอิงไม่มีบุญ
อ่ะพี่ใหม่เราเจอแล้วอะไรเนี่ย
เจออะไร เจออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง
What the
อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ที่นี่ที่ไหน
ก็ที่เดิมแล้วแหละที่ไม่หันหลังไปเดี๋ยวก็กลับบ้านได้แล้ว
เอ้ย เอ้ยเอิ่ม
เจอแล้ว
เขาเรียกว่าอยู่ใต้จมูกเรา
ใต้บ้านเหรอ
ไม่อยู่ใกล้บ้านมากนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ไหน
กินทั้งหาตั้งนาน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหนือความคาดหมายอย่างสุดซึ้ง
ไหนบ้าน
ใกล้บ้าน มันอยู่ใกล้บ้าน
บ้านเราอยู่ไหนอะ
เอ้ย
เอ้ยเกส
ก็แค่เดินมาเลี้ยวซ้ายนิดหน่อยก็เจอ
เฮ้ย
เรานั่นแหละ
เอ้ย เอ้ยหนีดีกว่า
เอา
เปล่าเจอกับ สู้กับเกรซสัญญา
เกส เกสอยู่นิ่งๆสิ
นี่ไงมาถึงแล้วส่วนทางข้ามนั่นเหรอเราเข้าแบบบุคคลไร้การศึกษานะครับ
โว้
ขุดเลย
พี่ใหม่เราปกป้องพี่ใหม่เอง
โอ้โห ดังกรอบแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วว่ะอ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 ่ะ
ใหม่เฮ้อ มาเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตกไม่ใช่ทางนี้แฮะ
พี่ไอทีพี่ไปหา พี่ไอทีพี่ไปหาพี่ใหม่
อยู่ใกล้พี่ใหม่ขนาดนี้จะทีพีทำไม
แต่พี่ใหม่เข้ามาข้างในแล้ว
อย่าหลงทางแล้วแค่หันมาทีเดียวก็หลงทางแล้วเหรอเนี่ย
มียาอะไรไหม
ก็แย่
เดี๋ยวแล้วเรามีดินนี่นะ
แต่หิวข้าว
นี่ไง ที่ใหม่มีขนมปังอยู่ไม่มี
เรามี
อาจารย์ ไป
เอาไปทางไหนดี
พี่ใหม่แบ่งกันให้หน่อยดิ
ไม่มี
Help me คนค้างนานแล้ว
ก็ออกเกมเลย
ก็ออกแล้วอะแต่มันยังค้าง
Alternate F4 Control S Delete ก็ได้ เรามาจากทางนี้ ตันหมด
ลองเปิดสักทางดิ
ต้องขุดไปด้วยพี่ใหม่ เจอ
ไม่เจออะไร
สัตว์มาเจอเสา กลับบ้านก่อนไหม เจอร่องรอยของมัน
ไหน
เราต้องหาแบลสให้เจอ
แต่ถ้าไปเจอแล้วก็ม่องเทงแน่
เลสเจอคือตายตอนนี้อ่ะเราด้วย
เอาเหรอ
อย่างน้อยเราก็หาจุดเกิดของเบลสให้เจอก่อนนะ เพราะงั้นขอตัดเข้าโฆษณานะครับ เอ้ยตัดเข้าโฆษณานะครับ
พี่ใหม่
โอเคนะครับเราก็เดินหามาได้สักแป๊บหนึ่งเราก็เจอกับ เพื่อนรักของเรานะครับ
พี่ใหม่พี่ใหม่
อ้าวหายไปไหนละ นี่ไงครับเอ้ยโอ้โหไม่ โอ้โห เอี้ยจะตายแล้วอ่ะ
ทีพีทีพี
เดี๋ยวน้องไออยู่ไหน
เราก็อยู่เผชิญหน้ากับ มันมาแล้วมันมาแล้วไม่
หนีต่อไปหนี
เรายังไม่ตาย
เอา
ทำไมอย่างนี้เราขอปิดกำแพงกันไว้
โอเคน้องไอปิดทางอย่าให้มันเข้ามาตีเราตายได้ แย่แย่
เอาเราไปแทนพี่ไอดีไหม
สวัสดีขอให้โชคดีนะ
พี่ใหม่เอาเราไปแทนพี่ไอเถอะ ก็ยังมีธนูอ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่ช่วยอะไรหรอก
ก็เรายิงไกลอ่ะ
โอ้ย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 
ติดเหตุกันไปแล้ว
ละ นี่พวกเรา
เอิ่ม
เรากลับกันเถอะ
โอเคอันนี้คือบั๊กนะครับ
โอ้ย กลับไปแล้ว
อ่ะกลับมา
แล้วน้องไอรออยู่ที่นี่เดี๋ยวพี่ใหม่อยาก
เราหิวตายเราจะตายแล้ว
พี่ใหม่จะ slash t
ไม่ต้องพี่อย่าเพิ่งทีพี
m a i o s
เราหิวข้าว
ส่งของมาหยุดเดี๋ยวขยับแล้วส่งของมีค่ามาให้
เราจะตายแล้ว
อยู่นี่
ช่วยด้วยเราจะตายแล้ว
มีแค่เนี้ยเหรอ
อ่ะเฮ้ย อ่ะงั้นให้สเต็ก
เราจะกลับบ้านแล้วนะ
สเต็กของพี่ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเว้ย
เราจะตายแล้ว
อ่ะพี่ใหม่
slash t p m a i
ไม่หาของมาให้เราเลยเหรอ
a i แวบ yeah น้องไอเตรียมรับมือกับอาหาร
อีกเอาอีก เอาอีก
กินเฟืองไปแล้วน้องไอ
แค่นั้นแหละ
อยากจะกินดินปืนบ้างไหม
พี่ไอสอบที่กับเรา
พี่ใหม่ไม่ดูเราเหรอ แถบชีวิตว่างพลังเราเหลือ
เราจะไปลุยกับเบสต่อนะครับ
อาจี
อ่ะ
แง่อยู่แล
พี่ไอเราไป้เองพี่ไอเดี๋ยวไปเองแทนเอง
ว
แล้วนั่นเราที่พีมา
yeah yeah โอ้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  yeah
ส่วนเรา
โอ้ yeah ตาย
นั่นมันพวกนั่นคือย่าของฉันนะ
ย่าเหร
อ่ะมาแล้ว
ย่า
อย่า
เย้
ย่า
เฮ้ยเบลส
ว้าว
แบล
เฮ้ยไปไหน
มันอยู่บนหัวเราเองไง
ตาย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 
โอ้ย
ได้ไหมนี่ไงอีต่อ
มันโอ้ยเยอะเลย
เรามีเบลสวอร์เนอร์อยู่ตรงนี้
เออค่ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อย่า ต้องใช้ความสามารถสูงในการต่อสู้กับมันนะครับ ไอ้พวกนี้มันไม่แพ้ไฟด้วย ถ้าใช้อาวุธ
เย้ได้เบสบอลแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วไม่ไม่
ไม่
เราเก็บให้
อย่าเพิ่งพี่ใหม่ไปว้าไปหาน้องอิง โอ้ยที่นี่ที่ไหน
แล้วมีพระเอง
พี่ใหม่สอนวิธีการนอนบนนรกสิ
โอ้ เขาบอกว่าเตียงที่ใหม่ได้สูญสลายกลายเป็นอนุธาตุ
อีเถอะ อีเถอะ
น้องไอน้องอิงอย่าตายนะ
รู้ เรารู้ตัวเองดี
พี่ใหม่ปิดกำแพงกั้นไว้สิ
กลับละ
อย่า แล้วของพี่ใหม่ล่ะ
อ่ะรู้แล้ว มาพี่ไอ้พี่ใหม่
slash
ก่อนอื่นขอปิดกั้นตัวเองก่อนขอปิดกั้นจากโลกความเป็นจริง
slash tp mai os อ๋อ yes
มาที่พี่ใหม่
เอ้ยกระตุกกระตุก เออรอให้มัน รอให้มันเข้าที่เข้าทางซะหน่อย โอเค เบสอีกแล้ว
ยิงเลยทำไม
โอ้ยกระตกอ่ะ
ว้าว
frame rate ตกอ้าวไม่พี่ไม่ไม่พี่ไม่ ไม่พี่ไม่ อ้าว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 
อิงตีพี่ใหม่
พี่ไม่ไปหลบ
อิงตีพี่ใหม่เผลอไฟจะดับ
อ๋ออย่าตีนะอย่าตีเขียวดับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวขอเฮ้ยทำไมมันก็ หายแล้ว
ปิดกั้นรูเลยจบ
ย่าแย่แย่
ทำไมเด่นไหน
พี่ไม่หยุด
ให้อะไรอะไรนี่ของพี่ใหม่ทั้งหมดเหรอ
นะฮะ ของที่เหลือไม่ใช่ของเรา
เอา
เรามาจอ
โอเคเราจะกลับมาแก้แค้นเจ้าเบลสกัน
ที่ปังงานมาครับพี่ไม้
เป็นนาทีแล้ว
ว้าวพี่ไม้
เฮ้ยนี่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 
แอบ
นี่นี่ เฮ้ยโอ้โห นี่
แน่
นี่นี่นี่ไม่แล้ว ไม่อีกแล้ว โอ้ยโอ้โห
ตาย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 
เราจะมาเก็บ blaze rod กันนะครับ
เออเว้ย
ขุดออกไป จะมาขวางทำไม โอ้ย
ใหม่แล้วพี่ใหม่กับอิงจะกลับบ้านถูกหรือเปล่า
โถกเซ่
ก็พี่ให้พี่ไอมาไง
อ้าวอ้าวอ้าวไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้ว
มาแล้วครับ
เอื้อ
เวลาตี blaze มันมีเสียงดนตรีด้วย ติงติงติง
พี่สบายเก็บกลับละ
โอเคนะอิงมี blaze rod กี่อัน
สอง
แล้วจะทำโต๊ะ
ใหม่เจ๊ถามว่าโทรศัพท์ดี
โทรศัพท์ดีแล้วครับแล้ว blaze rod ต้องใช้โอ้ย blaze rod ต้องใช้กี่อันน้องเอง
หนึ่งอันนะ
ทำแล้วทำโต๊ะทำยาใช้อะไรบ้าง
หิน
หินกับ
หินกับเบสรอดแหละ
แค่นั้นเหรอ โอ้ยน้องอิงเป็น sniper
แง่แซะเราทรินิตี้นี่
เออ ที่จริงทรินิตี้เรียกง่ายๆก็สายจับฉายนั่นแหละ
อ่ะพี่ไออยู่นรกเปล่า เราจะกลับแล้ว
เย้แล้วเธอไปได้ยินหรือไงไม่ได้ยินนะ
สวัสดีค่ะ
เกือบ
ว้าว
สุดท้ายก็ติด แล้วพี่ใหม่มา
โอเค
แอบ
ไปแล้วพี่ใหม่ไม่มีเวลาไม่มากแล้วไปอีกแล้ว เออโอ้ยตกใจน้องไอ
ทรมานเธอแล้วพี่
อ่ะ เรียบร้อย ง่ายง่าย
โอ้ย
สุดท้ายพวกเราก็กลับมาอย่างร่ำรวย
ร่ำรวย
เหลือ
ด้วยการเอา blaze rod
เอาละเราจะมาทำ blaze rod กันนะครับ
มา
ค่ะ ครับ เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ เรานี่คือวิธีการทำโต๊ะทำยานะครับ แล้วก็ใช้เหล็กนะครับทำอย่างนี้แล้วก็จะได้ที่ใส่น้ำนะครับ แต่ไม่ค่อยจะจำเป็นอะ
ก็ดีออก
เดี๋ยวผมจะแต่ก็ทำเผื่อไว้ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ก็คือการตักน้ำแบบ
เอ
real time นะครับ
ไอเบ
<laughs> การตักน้ำแบบ real time ฟังดูมีระดับดีไหมเนี่ย
ไปล่าหา skeleton
ตอนนี้ก็คือที่ปลูก
ครับเราไปหาล่า skeleton ก่อน
เกลตันตรงนี้เต็มเลยอะ
ชืบเสร็จแล้ว แล้วก็กลับเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็หาจุดดีๆ จะวางที่ทำยา เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวใช้อันนี้ขุด อย่า แล้วก็หาตำแหน่งดีๆ เช่น ตรงนี้เลยแล้วกัน
น่าจะเหล็กเต็มเลย
อ่า
จึ๊บ นี่ เสร็จแล้วได้ที่ทำยามา แล้วก็วางที่ถังใส่น้ำนะครับ แต่ว่า ถ้าเราทำแบบนี้
อ่ะเราไปหาแล้วพี่ไอ
เจอ
นี่ฝากเอาไฟมาด้วย
เดี๋ยวผิดเอาใหม่
ทอสเหรอ
ทำอย่างนี้
ได้
แต่ต้องคราฟนะ
จึ๊บ
จะเรียกว่าเรามีทอส
จึ๊บ เสร็จแล้ว
ไงทอสเรา มาแล้ว
โอ้ ไม่ใช่อ่ะ
เอาฝากคอสหน่อย
ส่งน้ำฉีดน้ำ ปะ
โอเค แล้วก็นี่ไง แล้วก็ตักใส่ตรงนี้ได้ แต่ แล้วก็เราต่อมาจะทำวิธีทำขวดยา
ใช้กระจก
การทำขวดยาต้องมีกระจก และการจะทำกระจกก็ต้องมีทราย
และการมีทรายล่ะ
เขาไป ก็ต้องหาทะเล เราก็ไปหาทรายก่อนนะครับ โอเคนะครับ ได้ทรายมาแล้วเราก็ทำการเผา
เงียบเหรอ
ฟึบเก็บเนื้อไว้ เผาสักนิด แย่ได้เนื้อ 29 อัน โอเค ตรงนี้งั้นเราจะมาเผา ชืบ แล้วก็
หาที่ถ่ายโอ้ทองเจอแล้ว เจอไวก่อนอู้สาม
ฟึบ
เออจะ
แล้วก็เก็บเหล็กออกมา รอให้มันเผาผลาญเสร็จ
มาเผาผลาญแคลอรี่
นี่ก็ แล้วก็ได้กระจกมาแล้วนะครับ
แย่แล้ว
ใช้กระจกกี่อันนะในการทำยา
ฮะสาม
โอเค โอเค เรามาทำโต๊ะคราฟกันสดๆร้อนๆตรงนี้เลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลามาก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ชวบ
มาพี่ไอมานี่ดิ จะได้ลงข้างใต้อ่ะ
วึบ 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 โอเค เรามาทำยากันนะครับ เดี๋ยวทำยังไงอะ
นะฮะข้างล่างไม่ขนามือเราหรอก
แต่อิงไม่ไปห้า
เดี๋ยวมันทำยายังไงนะน้องทำยายังไงนะ
ก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะ โว้วเยอะเกินไปเปล่า
หมายถึงขวดยา
เยอะเกินไปเปล่า
ทำยายังไงนะ
นะ
ยาวางยังไงนะ ต้องทำให้เป็นกระจกแบบไหนก่อน
เฮลมีใครก็ได้จะได้บอกทันที
อิงมาเทเลพอร์ตมาหาเรา
คนปิดกั้นจากโลกความเป็นจริง อ้าม
อะไร
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาภาษาคน
<laughs> วางเป็นรูปแบบเนี้ย
ถ้าจะเป็นคนปิดหน้าต่าง
อ่ะวางให้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหมเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเค ก็บอกว่าให้ใช้ภาษาคนน่ะ อย่ามาใช้ภาษาเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บได้ไหม
ปึ๊บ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 เพียงไม่ใช่เราหน่อย
มาแล้ว
โอเคนะครับ เราจะทำ
ตอนนี้คนปิดกั้น
ก็อิงก็มีธนูไม่ใช่เหรอเราถึงบอกเลยว่ามันเยอะ
ตอนนี้คนปิดกั้นจากโลกความเป็นจริง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ได้ขวดยามาพอสมควรนะครับ
ต้องอ้อม
ไปเกือบตาย
แล้วก็เอาขวดยานะครับ ก็ตักน้ำ ปกติเราสามารถตักตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตักนิดเดียวมันก็หมดนะครับ แต่ถ้าเราตักจึ๊บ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 รัวได้เลย
มันไม่หลอดนะ
เห็นไหมแป๊บเดียวล้นแล้ว โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่
ตรงนี้
ลืมเรื่องส่วนผสมไปเลยฮะ
ไอ้ยะ ส่วนผสมมี ต้องมี
ต้องมี Nether wart
เนื้อแมงมุมเน่า
เอา Nether wart ให้ได้ก่อน
อิงอยู่ไหนข้างใต้อิง
แถวน้ำ
กระโดดลงไปเหรอ
สร้างมันยุ่งยากอย่างนี้เนี่ย
อ่ะฮะ ไอ้ยะ
แต่ก็ลำเอาแค่ให้เบื้องต้นได้ก็พอแล้วไม่ต้องถึงขนาด
ไอ้ยะ
มาแล้ว
เอาเป็นระดับ advance ก็ได้
ไหนอิงอยู่ไหน
แถว
โอเค
แบ
ฮะ
โอ้ คีเปอร์
โอเค
อุตส่าห์เราจะกระโดดลงไปอย่างที่เราพูดแบกลบชูชา
ถ้าผมจะดีใจว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงคนข้างหลังผม ปึ๊บ
แถวเอ็น
ไปแล้ว
กระจาย
ฟึบ ฟึบ
เราเบอร์เซอร์ให้เอง
น้องไอใครมีอะไรที่พอทำเป็นยาได้บ้างเนี่ย
มาเลย
เรามี
อ่ะงั้นยาก็ตัดไป part หน้าแล้วกันเราให้เรามีของ
โกโซน
เฮ้ยเลสโตน
โอเคนะครับ
ปิด
แต่ปัญหาตอนนี้เราจะให้ดูสิ่งใหม่ๆนะครับ สิ่งใหม่ๆตอนนี้ผมได้อัปเดตแล้ว
มีคาคลิปเตอร์ละ
919 กับ 28 9 ใช้เหล็ก
เออเว้ยธนูหมด
36 อันสินะ
เอาไปตีมันจบเลย
29
ดาบเรามีไฟ
ได้ 19 อยู่เลย เราจะมาทำสิ่งใหม่ๆที่แล้วไอเองเหล็กอยู่ไหนหมดเอ่ย
ฟันท็อต เหล็กอยู่ในกล่อง
กล่องไหน
อยู่ที่เรา
เอา
ไม่ใช่ นี้มันก็หมดแล้วล่ะไปหาเพิ่มที่ดันเจี้ยนก็ได้
ดันเจี้ยนนี้มีเหล็กเพียบเลย
ต้องใช้เหล็กเยอะแฮะ
เอาไปจับ
เดี๋ยวต้องเซอร์ไพรส์ก่อนเผื่อบางคนไม่รู้ว่ามันมีอะไรใหม่ๆนะครับ
ไงตอนตรงนี้ซอมบี้เยอะจัง
ก็ถึงบอกว่ามันเยอะ
โอเคนะครับขอเวลาหาเหล็กก่อนนะครับสวัสดีครับ
เนี่ยมันลุมเราเนี่ย
ขอเวลาหาเหล็กก่อนนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราจะปิดฉากวันนี้ด้วยการสร้าง
กำลังขึ้นไป
โกเลม 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4 1 2 3 4โอเค
ตาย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 
แล้วก็
นี่ไม่ได้เรียกอยู่ นะพี่ไอ
เอา pumpkin head
เดี๋ยวมันอยู่ตรงนั้นแหละ ก็เราจะโดนให้
ในการสร้างโกเลมนะครับเราจะต้องใช้ สิ่งที่ผมแสดงให้ดูต่อไปนี้ แล้วก็ขุด pumpkin head มาอีกสักอันหนึ่ง เอาละครับ แสดงให้เห็นถึงพลัง ของโกเลมตึงตึงตึง ตึง standing by ชิง ว้าว
ไม่เรียกมาเลย
เอาละแล้วเราจะให้เห็นถึงพลังของโกเลม
ไม่ใช่ครับ
no จะเช้าแล้วโกเลมก็ไม่ได้แสดงฝีมือสิ
ใช่
ดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อย ดันหน่อยเดี๋ยวมันก็ตกตายหรอก ฮัลโหล เฮ้ยนั่นไง creeper แล้วจะเป็นเหยื่อให้ดีให้กับ
เรา
มันไม่ได้ตามคนซะหน่อย
หมายถึง creeper
เราไปล่านี่ไงซอมบี้ถ้าจะ work กว่าแถมปลอดภัยกว่าด้วย
ที่เรา
โอ้ย creeper
ไม่เอาให้โกเลมฆ่า
ไม่เอาเดี๋ยวโกเลมโดนระเบิดตาย
เออมันตีแรงตาย
อ่าฮะ ยังไงเราได้เหยื่อแล้วมานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่เราแกคือเหยื่อล่อ โกเลม จงแสดงฝีมือของเจ้า ให้แก่ผู้เป็นปรปักษ์กับเจ้าได้เห็นกับตาชาล้มโต๊ะ เด้
ที่เดียวตายเอ้ย
สามทีตาย โอ้ยอ่ะนั่นละครับหน้าตาคุ้นๆเหมือน NPC แปลกๆด้วย ซะงั้นเอ้ยอย่าดันโอ้โห งั้น part นี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววัดความสูงของโกเลมก่อนจบ นะโกเลมสูงเท่าไหร่เอ่ย part หน้าเหรอน้องไอช่วยนึกหน่อยสิยังไงเราสูงไม่ถึงไหล่โกเลมด้วยซ้ำ
เออพ่อจะตายแล้ว
ไม่ถึง โอเคนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ